กินน้ำหน้าวะบ่อยากเฮ็ดวะ
สวัสดีครับ นี่นะครับ ต้มอึ่งนะครับ ต้มอึ่ง ต้มเป็ดอึ่ง วิถีชีวิตอีสานบ้านนา อึ่งครับอึ่ง
เอาเอาฟ้าเงียบๆไหมครับ
มือยังน้อยนะครับขั้วนี่ขั้วหมดมือครับอึ่งเป็นๆเลยครับอึ่งมาจากบ้านครับฝนตกไหม เขาจะเอามาฝาก
เอาเบิ่งเบิ่งมันดิ้นเบิ่งมันดิ้น
เชฟ จากเชฟออฟนะครับเชฟออฟจาก
จากไอ้ ชัยภูมิ
เชฟออฟชัยภูมินะครับ
มามา
มือสังหาร
เมื่อสังหารหมู่เอ้ยเขาจะเว้นกล้อง
เอาเลยครับเอาเลยครับผมลบแล้วครับน้ำห้อนเสียมากครับ กัด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ
อืมแนวอยู่แนวกินบ่แม่นดอก
ก็สิว่าหยังนะครับ เฮ็ดกินครับบ่ได้เฮ็ดเล่น
โอ้หลายดิ
ขอโทษสำหรับคนโลกสวยเด้อ
เดี๋ยวพาไปเฮ็ดบุญนะ
เก็บแต่บาไว้เมื่อใดก็ได้
เออนี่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 หัวหัว
ไม่งั้นแล้วก็ตายหรอก
บ้าสร้างว่ะ ต้มส้มธรรมดาเนาะ
ผมมาน้อยละ
ต้มส้มชัยภูมิสูตรที่เพิ่นว่าเพิ่นได้มาแต่น้อยว่าซั่น ไปบวชกับหลวงพ่อหลวงพ่อให้มาสูตรนี้ว่าซั่น
ตายแล้วมั้ง
โอ้ย
ตายหรอกคนเลย
ถ้าบ่ตายก็คือสิบ่
มาตายเดียวมาตัว
ตายก็บ่อยู่แล้วตอนนี้แล้ว ลอยองค์ลงเลงว่ามันคนตาย
ขึ้นอืด
มันก็จะสีปางงางแบบนี้นะครับ
ขาซี
ตามสเต็ปของอึ่งนะครับ
จะฟัดขึ้นมาหลายๆอันสมุนไพรนะ
มีสมุนไพรบ้านนาพร้อมบ่
เว้นใบม่อนนั่นวะ
บ่แม่นใบม่อนครับใบม่อน
กันส่งเลยแล้ว
กันชง
ของแท้เลย
โอ้ของแท้เลยว่ะ
นะ
ของแท้เลยตัวนี้
บ่แห้งดอกมันยังนี่อยู่
เอาเอาตอนไปเด้อผมจะกินแต่น้ำของสัน ห่อน้ำไปน้ำไปเด้อครับ
เออกันช่วงบ่แม่นดอก
สูตรนี้ไปบวชสามพรรษาได้ยังไงมาครับสูตรนี้ หลวงพ่อมาย่อมให้ยังไงเด้
เอานี่แก้วนี่นี่นั่นล่ะเอาเอา
ข้อติดตามนะครับ